อ่ะยกก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Untitled Combat Arena นั่นเองค่ะหรือว่า ยู ซี เอ นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะทุกคนไปเจอไอ้เจ้าตัวแบบนี้มานะคะ ซึ่งเป็นแบบที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ เป็นแบบแนวต่อสู้นะคะ แล้วก็เหมือนจะมีหลายพลังจากในเรื่องอนิเมะต่างๆ มากๆเลย แถมคนเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะคุณผู้ชมใช้ได้เลย เรานะคะจะลองมาเล่นดูกันนะว่าไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยจะสนุกหรือเปล่าสำหรับแบบ Untitled Combat Arena นะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะคุณผู้ชมก็ก่อนอื่น ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย สามารถกดลิงก์ Discord เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ ได้ทำการแปะลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้ description นี้กับชุมชน YouTube เป็นที่เรียบร้อย สามารถเข้ามาจอยลิงก์ Discord กันได้เลยนะคะ หลังจากที่เข้ามากันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันด้วยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะไปดูกันแล้วนะคะ ว่าไอ้เจ้าแบบ ยู ซี เอ หรือว่า Untitled Combat Arena แบบนี้ จะมีวิธีการเล่นยังไงกันบ้างแล้วก็จะสนุกหรือเปล่านั้น เราก็มาดูพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคทุกคนอันนี้คือเข้ามาครั้งแรกนะคะ มันก็จะมีในส่วนของระบบ Select Character หรือว่าเป็นการเลือกตัวละครนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ไหนขอลองดูซิว่ามันมีพลังของใครอะไรยังไงกันบ้าง อันนี้จะเป็นพลังคาซุมะเคียยุหรือเปล่าอาพี่ขออภัยนะคะ แต่น่าจะเป็นพลังของจากเกมมาเฟียนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือโกโรมาจิมะนะคะ อันนี้เป็นโอมะโทคิตะ แต่พลังอันนี้นี่คือเราไม่สามารถเลือกได้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินในเกมแล้วในการซื้อ อันนี้เป็นพลังของกัสนะคะคุณผู้ชม โอเค อันนี้จะเป็นอาคุมะนะคะ ถัดมาอันนี้จะมาจากในเรื่องม็อบไซโคนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวม็อบนะคะ แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นเลเกนอาราตกะนะคะคุณผู้ชม โอเค อันนี้จะเป็นทรังค์นะคะ จากในดราก้อนบอลนะคะ ก็จะใช้เงินเหมือนกันในการซื้อ แล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นซุงจินวู ซึ่งมาจากในส่วนของตัว มินฮวาใช่ไหมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันคือแฟนก็อ่านเรื่องนี้เนาะ จาก Solo Leveling นะคะ ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ซึ่งต้องใช้เงินในเกมนะคะในการซื้อนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกได้แค่สองตัวในตอนนี้เท่านั้นในขอเลือกเป็นพลังของใครดี โกโรมาจิมะกับมาเฟียคาซุมะเคยุนะคะ งั้นขอเลือกเป็นพลัง อืม พลังคนนี้ละกันค่ะคุณผู้ชม กดอันนี้ใช่ไหม ในการ อี คิว โอเค สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยหรือเปล่าอ้าวสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆฮะ ในการเลือก character แต่ละตัวนั้นจะมีเป็นเลเวลศูนย์ทับสิบนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีระบบอัปเกรดด้วย แต่ว่าระบบอัปเกรดต้องใช้เงินในเกมนะคะในการอัปเกรดนั่นเอง โอเค อ่ะ อี คิว อันนี้ไปเรียบร้อย ไหนดูซิในส่วนของแบบนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วง Beta Version เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้คือเรายังอยู่ใน private server เนาะ คือ private server แบบนี้คือฟรีนะคะคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆอีกด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเล่นดูนะคะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงนะ อย่างแรกเลยพลังเนี่ยก็ข้างล่างนะคะจะมีพลังอยู่ด้วยกันถึงสามพลัง ไม่ว่าจะเป็นพลังทักนะคะ มีหลาย skill ด้วยนะ แล้วก็อันที่สองจะเป็น Breaker นั่นเอง โอเค แล้วก็อันที่สามจะเป็น Slugger นะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของ skill ทั้งสามอันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของอีกหลาย ๆ รูปแบบเหมือนกันนะคะ ซึ่งพลังค่อนข้างจะเยอะมาก ๆ อีกด้วยนะในส่วนของแบบนี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวขอทำการลองดูระบบอะไรกันก่อน อันนี้ตรงที่เป็นหน้าต่าง จี ยู ไอ เนี่ยจะมีเป็นในส่วนของตัวเงินของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือไม่มีนะคะ มีหลอดเลือดสีเขียว ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นค่าเลือด มีในส่วนของรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยเป็นในส่วนของรูปแบบของพลังงานหรือว่า stamina หรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นตัวเลขนะคะคุณผู้ชมจะเป็นคล้ายๆกับอืมคาดว่าเป็นค่า stat ของตัวพลังที่เราใช้นะคะ ไอ้เจ้าตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็จะน่าจะทำความเสียหาย damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีความทนทานอยู่นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้เจ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะเป็นค่าความเร็วหรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม โอเค อ่ะขอลองดูในส่วนของระบบการโจมตีหน่อยนะคะ ตัว Q เป็นการ dash นั่นเอง skill F เป็นการ block นะคะ อืม กดใช้ skill หนึ่ง กด กดโจมตีจะเป็นการกดโจมตี แอล เอ็ม บี ปกติเฉยๆ ตัว Q เป็นการ dash นะคะ ตัว F เป็นการป้องกัน skill E เป็น Eye Gouge นะคะ ว้าว skill R Cobra Strike นี่ skill T เป็น Viper's Instinct นะคะ นี่ไง แล้วก็ skill C เป็น Spine Crush นะคะ นี่เลย ซึ่งพลังของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปแน่นอนฮะ skill ที่สอง Breaker มีการโจมตีแบบปกติเหมือนกัน skill Q เป็นการ dash skill F เป็นการป้องกัน skill E เป็น Spinning Top นะคะ นี่เออ หมุนเตะ skill R เป็น Crushing Heel นี่ไง เตะไปหน่อย โอ้โห แอนิเมชันการต่อสู้ค่อนข้างเท่นะคะ มี skill T เป็น Break Dance นะคะคุณผู้ชม นี่หมุนติ้วติ้วติ้วซะเลย skill ที่เป็นสีเหลืองเนี่ย ไอ้หลอดแถบสีเหลืองเนี่ยเป็นค่า stamina จริงๆด้วยนะคะ skill G เป็น Party Table โอ้โห สุดจัดฮะ ตามด้วย skill ที่ สาม กันบ้าง Slugger จะมีเป็นอาวุธคล้ายๆกับไม้เบสบอลนะคะ skill Q dash ปกติ skill F block skill E เป็น Pivot Thrust นะคะ นี่ใช่ไหมเบสบอลตี skill R เป็น Full Play ว้าวเท่จัดเลยค่ะ skill T Bat Frenzy โจมตีด้วยไม้เบสบอลอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ skill G เป็น Bat Decapitate เออ skill G นะคะ นี่นี่โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิคะ กด W สองครั้งจะเป็นในส่วนของการ sprint นะคะ อันนี้คือมีระบบ quest หรือเปล่าอืม Strange Fella คุยได้ใช่ไหม Hey ใช่ใจฟ้าหรือเปล่า ใช่แล้ว ฉันเอง เคยได้ยินว่ามันมีแดมเดนกาหรือเปล่า คุณหมายถึงยากุซ่าแวร์เหรอ ทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ถ้าเจอเขาเนี่ยให้ฉันรู้ด้วยได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวฉันจะให้เงินเป็นจำนวนหนึ่งร้อยแน่นอน โอเค ให้เราเนี่ยไปทำการคุยกับคนแปลกหน้านะคะ Talk to the strange fella as Kazuma Keiyu นะคะ อืม Kazuma Keiyu เหรอ ซึ่งเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวอื่นหรือเปล่าฮะ หรือยังไงเอ่ย เมนูไหนดูซิ มีเมนูอะไรกันบ้าง ระบบ Rune Storage โอ้ มีระบบ Rune นะคะ มีระบบ title ด้วย อันนี้จะเป็นสินค้าที่เป็น Robux นะคะ สามารถซื้อได้ มีระบบ keybind เปลี่ยนตัวระบบปุ่มได้ด้วยนะคะ มีเปลี่ยนเสียงเพลงในเกม โอเค น่าสนใจดีแฮะ มีปุ่มเปลี่ยนเสียงเพลงในเกมขอทำการเปิดแล้วกันนะคะ โอเค Toggle Hitbox ด้วย ได้อยู่นะ โอเค เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะคุณผู้ชม อย่างแรกเลย ขอทำการลองสำรวจดูกันก่อนสิ อืม ตรงนี้คือเราอยู่แถวไหนแล้วเนี่ย อันนี้จะมี เอ็น พี ซี แต่ละตัวที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วคือเราเลือกพลังแล้วก็คือเลือกพลังเลยนะ ไม่มั่นใจว่ามันเปลี่ยนตรงไหนอะไรยังไงนะคะคุณผู้ชม เวลาวิ่งเนี่ยมันใช้เข้า sprint ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูซิ Anti Trade Cafe เข้าไปได้ด้วย มี เอ็น พี ซี นะคะ เดี๋ยวลองกดคุยดูซิเป็นร้านอาหารนะคะคุณผู้ชม กดตัว E Hello Mate เดี๋ยวลองกดคุยดูซิ เฮ้ยยินดีที่ได้รู้จักนะ ไม่มีอะไรนะคะคุณผู้ชม สำรวจกันต่อดีกว่า อืม แมปค่อนข้างที่จะกว้างอยู่พอสมควรนะคะ โอ้ อันนี้คือแบบว่า ลองเปลี่ยน skill ดูนะคะคุณผู้ชม แล้วมันมีเปลี่ยน skill ได้แบบว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างเท่มากๆเลย โอเค เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ
Meanwhile.
โอเคทุกคน อันนี้คือเราแบบว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นบ้างนะคะ ก็เลยทำการลองออกเข้าเกมใหม่ดูแล้วมันก็ได้จริงๆ คือเราเนี่ยจะต้องทำการออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่นะคะ ในการที่จะเลือกเป็นตัวละครอื่นเนาะ คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกเป็นตัวละครคาซุมะคายุได้แล้วนั่นเอง กด อี คิว ไป โอเค เดี๋ยวลองดูซิพลังของคาซุมะนะคะ ปิดเสียงเพลงในเกมก่อน แล้วก็เปิดเสียงอันนี้แล้วกันฮะคุณผู้ชม นี่ โอเคเดี๋ยวขอเบาเสียงสักครู่หนึ่งแล้วกันฮะ เดี๋ยวเสียงมันจะดังเกินไปในคลิปนะ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน โอเค ไหนขอลองดูหน่อยสิว่ามันเท่หรือเปล่านะคะ skill ของคาซุมะ นี่ skill เลขหนึ่งนะคะ เป็น Brawler skill E เป็นการตบนะคะ skill R นี่ตามด้วย skill T นี่แน่ skill ที่สอง Beast นะคะ skill E เป็น Entangle นี่ เออ skill R Skull Bash ตบกระโหลกไปหนึ่ง step ตามด้วย skill T นะคะ Pile Driver อืม อืม skill G เป็น Skewer นะคะ นี่ เรียบร้อย skill ที่สาม Rush นะคะ มี skill E Knuckle Bombardment ว้าว skill R ต่อยแรงมากเลยค่ะ skill T นี่ไงเตะ แล้วก็ skill G เป็น เอ่อ อะไรนะโค้ง skill อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ แล้วก็ skill H เป็น skill Weave นะคะ เอ๊ะ ทำไรนะ เดี๋ยวลองไปดูอันนี้อีกรอบนึง skill H อาจจะต้องเห็นผลกับตอนที่มาโจมตีเราหรือเปล่า อืม มันเป็นการหลบแบบ slow motion นะคะ ถ้าให้ดูเมื่อกี้ เออ โดนโจมตีไป เออ อะไรเงี้ยคุณผู้ชมเหมือนแบบเป็นการหลบซะมากกว่านะคะ โอเค อ่ะ ให้ดู skill คร่าวๆก่อน แต่เราไปคุยกับคนนี้ฮะ Strange Fella มา นี่ไง เฮ้ย นั่นใช่ยากุซ่ากาหรือเปล่า จุดๆๆ เรียบร้อย มันก็จะมี quest ที่แตกต่างกันไปจริงๆด้วยนะคะ อย่างเช่นคือเราต้องเป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้ ในการมากดคุยอะไรประมาณนี้กับ เอ็น พี ซี นะคะ แล้วก็จะได้เงินมา โอเค ต่อไป It's been a while เอ่อ Killua is actually Kyu นะคะ Search for that. That's fascinating. See, say can you show me? Sure. อันนี้ก็จะเป็น quest ต่อไปนะคะ ซึ่ง Equip the Rush Style and show it to the Strange Fella Skill Rush Style เหรอ อืม Skill Rush ก็คือ skill นี้นะคะ Is that the legendary Rush Style เรียบร้อย โอ้โห คือฟาร์มเงินได้แบบว่า easy มากๆนะคะ ในการเล่นแบบนี้นะ โอเค Sheesh you might be out of shape man you doesn't seem to be at your fullest fullest potential. นี่ดูสิ Try going back to character select and level up yourself man. โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวภารกิจนะคะ ที่เขาจะให้ทำนะคะ ภารกิจต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดเจ้าตัวคาซุมะนะ ให้เป็นเลเวลหนึ่งนั่นเอง โอเค ทุกคนก็เหมือนจะมีประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของการเล่น ในส่วนของแบบที่มีชื่อว่า ยู ซี เอ หรือว่า Untitled Combat Arena นั่นเอง เป็นแบบที่ค่อนข้างจะน่าสนใจและก็สนุกมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะให้เราเนี่ยรีวิวพลังของคนอื่นๆอีก หรือว่ายังไงอะไรยังไง หรือว่าเคยมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับแบบนี้นะคะ สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม